สวัสดีครับพบผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว nissan navara เป็นตัวนี้เป็นตัว calibre นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ ปี 2014 นะครับ calibre เป็นตัว Sportec นี่นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆเครื่องดีมากนะฮะ นี่เลย รถสวยรถคันนี้สวยนะครับ นี่เป็น calibre นะครับ ในราคาปี 2014 นะ ตัวยกสูง นี่นะครับ เลขไมล์100,000 กิโลเทด้วยนะ อันนี้ นี่นะสวยๆเลยนะครับ calibre ปี 2014 14 นะครับ 14 เขาจะเป็นตัว Sportec นะ ภายในจะเป็น ดำเทา เบาะเขาจะเป็นสองสี อันนี้เป็นความรู้นะครับ แล้วก็โป่งด้านข้างเนี่ย มันจะโปร่งนะ ถ้ามันเป็นตัวยกสูงนะครับ เขาจะมองตัวเตี้ยตัวสูงนี่จะมองไม่ค่อยออก ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับเพื่อนๆภายในสวย นี่ ภายในสวยนะสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ อันเนี้ยเป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยภายในเขาจะเป็นเบาะเงี้ย เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแล้วเป็นพวงมาลัยมัลตินะครับ นี่นะครับ โอ้รถคันนี้สวยนะครับ นี่ เดี๋ยวตัดเครื่องให้ดูนะครับ รถวิ่ง100,000 กิโลเห็นไหมดูนะ เนี่ยนิ่มๆเลยนะครับ ไม่คว่ำแน่นอน 1,000,000% นะครับ นี่ไม่คว่ำแน่นอน การันตี มาดูฝาโปร่งนะครับ จะเปิด นี่เลขไมล์ 104,152 กิโลนะครับณวันที่ผมรีวิวนะแอร์เย็นภาษี69ไม่ขาด ซอกได้เดิมหมดนะครับ นี่นะครับ นี่เนาะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย ลูกใหม่เลยใช้ยาวไม่ต่ำกว่า2 ปีอ่ะ นี่นะครับนี่ประมาณนี้เลย นี่ไม่มีไอนะครับรถวิ่ง100,000 กิโลแท้ เนี่ยพวกเพจอะไรทุกอย่างเนี่ยพวกนี้ยังอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์คันหน้าทุกอย่างโอเคหมดนะครับ นี่เลยนะครับผม ปิดฝากระโปรงก่อน เครื่องเดินเรียบๆนะครับ นี่เลย สวยๆสวยๆสวยๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับ อ่ะ คันนี้เนาะมันพร้อมนะฮะ มันพร้อมหมดแล้วล่ะ เอาเราขออนุญาตขายคันนี้159,000 บาทนะครับ159,000 บาทเนาะ คันนี้นะครับ จะส่งได้ทั่วไทย อาจจะส่งให้ฟรีเลย159,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับต่อรองได้นิดหน่อยนิดหน่อยเลยนะครับ รถสวยรถสวยๆเลย นี่159,000 บาทเท่านั้นครับโดย nissan navara calibre ปี 2014 ตัว Sportech ก่อนเป็น NP 300นะ159,000 บาท ราคานี้ไม่แพงนะฮะ เก็บงานให้หมดทุกอย่างละ สวยๆภาษี69นะครับ เล่มน่าจะรอประมาณอาทิตย์หนึ่งถึง2สัปดาห์ประมาณนี้ ตีเต็มที่2สัปดาห์ นี่นะครับ สวยๆเลย ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ 087 581 0863นะผมเป้นะบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะครับ รถอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ ราคา 159,000 บาทเท่านั้นโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ